สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาทำการสร้าง quizz game โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะมีค่าตัวแปรที่เป็น question แล้วก็ choice นะครับตามนี้เลยนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า question question นี้ก็จะประกอบด้วยกัน สี่ ข้อนะครับ ก็จะมีคำถาม สี่ ข้อ แล้วก็มีด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ซึ่ง question เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ dictionary นะครับ ด้านหน้าก็เรียกว่า key ด้านหลังเนี่ยเรียกว่า value ส่วน choice นะครับ ก็ตั้งชื่อตัวแปรว่า option แล้วก็จะมีแต่ละคำถามเนี่ย ก็จะมี สี่ choice ด้วยกัน ก็จะอยู่ในรูปแบบของ ทู ดี list นะครับ ทีนี้วิธีการสร้างเกมนะครับ ผมก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมา สี่ ฟังก์ชันตามนี้นะครับ สร้าง สี่ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกก็จะเป็นการสร้างเกมหลักๆนะครับ อันที่สองจะเป็นการเช็คคำตอบ อันที่สามจะเป็นการแสดงคะแนน อันที่สี่จะเป็นการเล่นเกมใหม่ ทีนี้เราจะมาเริ่มนะครับ เริ่มทำการสร้างเกมอยู่ที่ฟังก์ชัน new game นะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันอื่นนะครับ ผมก็จะใส่ pass ไปให้หมดก่อนนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่สร้าง new game อันดับแรกนะครับ เราก็จะมา print print ในสิ่งที่เป็น question หรือว่าคำถามเนี่ย print คำถามออกมานะครับ print คำถามนะครับ ผมก็จะใช้ for loop นะครับ for loop key in question ตรงนี้ก็คือเราก็จะ print ค่าค่า key หรือว่าค่าตัวหน้านะครับ ตัวหน้าเนี่ยเรียกว่า key นะครับใน dictionary นะครับ ก็ print key ใน question เนี่ยนะครับ ก็รันไปเรื่อยๆ แล้วก็ print ค่า key ออกมา อันนี้ก็ print คำถามนะครับ print คำถามออกมา ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเรียกเรียกใช้งานฟังก์ชัน new game นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ เรียกใช้งานฟังก์ชัน new game แล้วก็พิมพ์ค่าคำถามออกมา นี่ก็คือค่าคำถามทั้งหมดนั่นเองนะครับ ทีนี้ในระหว่าง ระหว่างคำถามผมจะคั่นด้วยขีดแบบนี้ ระหว่างคำถามจะคั่นด้วยขีดแบบนี้นะครับ คั่นด้วยขีด เมื่อเราได้คำถามปุ๊บ ถัดมาเราก็จะมา print choice ค่า choice นะครับ ค่า choice เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้วน loop วน loop ค่า choice ในตัวแปร option นะครับ วน loop ตรงนี้มันเป็นรูปแบบของ ทู ดี นะครับ เราก็จะใช้ for ตัวแปรนะครับ ตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ ตัวแปร i ก็ได้ for i in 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 option นะครับ in option นั่นเองนะ แล้วก็จะให้มัน print i ออกมา print ค่า i ออกมานะครับ เมื่อพิมพ์ค่า i ออกมามันก็จะได้เนี่ยนะครับ มันจะพิมพ์ ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่า ให้มันพิมพ์ index ที่เท่าไหร่นะครับ พอไม่ได้บอกให้มันพิมพ์ index ที่ไหร่ มันก็จะพิมพ์ทีเดียวนะครับ ทีเดียวหมดเลย ทีนี้เราต้องการทำให้มันพิมพ์ทีละ index ต้องการทำให้มันพิมพ์ทีละ index ผมก็จะสร้าง ตัวแปร นะครับ ตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัว มีชื่อว่า question underscore num เนี่ย ให้มันเริ่มตั้งแต่ index ที่ ศูนย์ นะครับ แล้วเราก็จะใส่ค่า index เข้าไปด้านหลัง ตัวนี้ด้านหลัง option นะครับ ทีนี้เมื่อ เมื่อมันรันนะครับ แต่ละคำถามเนี่ย แต่ละคำถามเนี่ยรันไปตาม index นะครับ เมื่อจบปุ๊บนะครับ ก็จะให้มัน ผมก็จะให้มัน บอกว่าเพิ่มค่าไปเรื่อยๆทีละหนึ่ง index นั่นเองนะครับ มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ index ที่ศูนย์นะครับ พอมัน print choice index ที่ศูนย์ปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะบวกหนึ่งเพิ่มถัดมาเมื่อเข้าคำถามใหม่มันก็จะ run choice index ที่สองนะครับ อ่ะ ปุ๊บมันก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ มันก็จะได้ตามนี้ มันก็จะพิมพ์ค่า ค่า choice เนี่ยไปเรื่อยๆ ทีนี้ถัดมาถัดมานะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย อันถัดมาก็คือการ ใส่ค่า input ของ user นั่นเองนะครับ ก็คือ ให้ user เนี่ยใส่ ใส่ค่า input ลงไป นะใส่ค่า input อ่าอันนี้ก็คือ guess ที่แปลว่าทายนะครับ ก็คือให้ user เนี่ยทายค่าเข้ามา ก็ input เข้าไปนะครับ input ตัวนี้บอกว่า enter a b c d อันนี้ก็คือเป็นค่าที่ user ต้อง input เข้ามา a b c d พอรันปุ๊บนะครับ user ก็จะต้องทายเข้ามา สมมติว่าผมทาย A อ่าเนี่ย ข้อที่สองทาย B ข้อที่สามทาย C ก็ทายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะครับทายแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้ เมื่อ user นะครับ เมื่อ user เนี่ยใส่ค่าเข้ามาบางทีใส่ค่าตัวเล็ก นะครับ บางทีใส่ค่าตัวเล็ก แต่ว่าเวลาที่เราต้องการเอาไปเทียบเทียบค่าเนี่ยว่ามันถูกหรือไม่นะครับ เรา เราได้กำหนดค่าเป็นตัวใหญ่ทั้งหมด ค่าที่ถูกต้องเนี่ยเราใช้ตัวใหญ่ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทำไอ้ค่า guess ตัวเนี้ย ที่ user ใส่เข้ามาเนี่ยนะครับ ให้เป็นค่าตัวใหญ่ ก็คือใช้ method ก็คือ dot upper dot upper นะครับ เพื่อทำให้มันเพื่อทำให้ค่าที่ใส่เข้ามาเนี่ยเป็นตัวใหญ่นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ดังนี้แล้ว เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการเช็ค answer นะเช็คเช็คคำตอบนะครับ เป็นการเช็คคำตอบในฟังก์ชันถัดมานะครับ พอเราได้ค่า input เนี่ย เราจะมาเช็คคำตอบนะครับว่า user ที่ใส่ user ที่ใส่เข้ามาเนี่ยนะครับ ตรงกับค่าคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ ผมก็จะได้ว่าเช็คก็จะผมก็จะรันฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน check answer นะครับ แล้วก็จะใส่ค่า input เข้าไปนะครับ สอง ค่านะครับ ก็คือค่า guess แล้วก็ค่าค่า guess เนี่ยก็คือเป็นค่าที่ user input เข้ามา แล้วก็ค่าอีกค่าหนึ่งก็คือเป็นค่าตัวนี้นะครับ เป็นค่า value ของ question นะครับ ตัวเนี้ยก็จะได้ว่า question question dot dot get นะครับ question dot get key นะครับ question dot get key แล้วก็ค่าตัวนี้ก็คือค่า get question dot get key เนี่ยก็คือเป็นค่า value นะครับเนี่ย question นะครับ มันก็จะรันไปตามไปตาม index นะครับ แล้วก็มันไป get get ค่าค่า key นะครับ ค่า key ก็คือค่า value นั่นเองนะครับ get key เนี่ยมันจะจะไปเอาค่า value แต่ละแต่ละ index เข้ามาแล้วก็เอามานะครับ อีกอีก argument หนึ่งก็คือเอาค่าที่ user input เข้ามา จากนั้นเราก็จะมาทำการเช็คคำถามเช็คคำตอบกันนะครับ ในส่วนของด้านล่างที่ที่เป็นการเช็คคำตอบนั้นนะครับ ผมก็จะผมก็จะเก็บค่า สอง argument เนี่ยนะครับมามาใส่นะครับ มาใส่ ทีนี้ด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าที่เป็น question get key เนี่ยก็จะผมจะเปลี่ยนเป็นตัวแปรใหม่นะครับ เป็น answer นะนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน check answer เนี่ย เราก็จะมาเช็คนะครับ ก็จะได้ว่าถ้าค่า answer เนี่ยมีค่าเท่ากับ guess นะถ้าค่า answer เนี่ยมีค่าเท่ากับ guess นะครับอ่าก็จะให้บอกว่า print print บอกว่า correct จากนั้นก็ให้ return ค่า return ค่า หนึ่ง ก็คือได้ หนึ่ง คะแนน ถ้า else นะครับ ก็คือถ้าไม่เท่ากันเนี่ย ให้ print ให้ print wrong นะครับ ให้ print wrong แล้วก็ return ค่า ศูนย์ อ่า นะครับ ให้ print wrong แล้วก็ return เก้าสิบ ถ้าเกิดว่า user ตอบถูกนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะกลายเป็นค่า หนึ่ง ก็จะกลายเป็นค่า หนึ่ง นะครับ ทีนี้ ผมก็จะสร้าง ตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวแปรที่เอาไว้สำหรับเก็บ เก็บคะแนนนะครับ เก็บคะแนน ก็จะสร้าง ตัวแปรนะครับ ชื่อว่า correct answer ตัวแปรชื่อว่า correct answer แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เป็นค่าเริ่มต้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า user เนี่ยตอบถูกใช่ไหมครับ ผมก็จะเอามาบวกนะ ค่า ศูนย์ เนี่ย ก็จะมาบวก ค่า ศูนย์ ตรงเนี้ย เราเริ่มต้นที่ ศูนย์ นะครับ ถ้า user ตอบถูก input เข้ามาถูกเนี่ย มันจะ return หนึ่ง นะครับ ไอ้ตรงฟังก์ชัน check answer ตัวเนี้ยจะกลายเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เอาค่าเนี่ย มาเก็บไว้นะครับ มาเก็บไว้ที่ correct answer นะครับ ก็มาบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตอบถูก นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ลองรันดูนะครับ อ่า ลองรันดู สมมติว่าข้อหนึ่งตอบ A ข้อสอง ตอบ B ข้อสามตอบ C ข้อสี่ตอบ D มันก็ มันก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็จะให้มันแสดงค่านะครับ แสดงค่า ในฟังก์ชัน display score ตัวนี้นะครับ ผมก็จะให้โชว์สองอย่างก็คืออย่างแรก จะให้โชว์เป็นคะแนนนะครับ คะแนนเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคะแนนนี้เราได้มาจากการเก็บค่าของ correct answer นะครับ สมมติว่าถูกทั้งหมด สี่ ข้อ correct answer เนี่ยก็จะเป็นมีค่าเท่ากับ สี่ นะครับ แล้วก็จะให้มันเอามาหารกับจำนวนข้อทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอาไปคูณร้อยคิดมาเป็นเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วอย่างที่สองที่จะให้แสดงก็คือ เป็นค่าที่ user ทายมาทั้งหมดนะครับ ค่าที่ user ทายมาทั้งหมด อันนี้ผมจะเก็บค่าแรกก็คือค่า correct answer นะ อันนี้เป็นค่าแรก ค่าที่สองนะครับ ผมจะกำหนดตัวแปรมาอีกหนึ่งตัวแปร ชื่อว่า นะครับ ชื่อว่าตัวแปร guessed นะครับ ให้มัน ให้มันมีค่าตัวแปรนี้ให้มันมีค่าเป็น list นะครับ ซึ่ง list เนี่ยเราจะทำการเก็บค่า เก็บค่า input นะครับ เก็บค่า input ทุกข้อที่ user ทายเข้ามานะ ผมก็จะได้ว่าตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้ว่า guessed เนี่ยนะครับ เก็บค่านะครับ เก็บค่าก็คือ append guessed dot append นะ append ค่าค่า get หรือว่าค่าที่ user ทายเข้ามา พอ user ทายเข้ามาปุ๊บนะ ค่า get เนี่ยมันจะ append หรือว่าเอาไปเก็บไว้ที่ ใน list get เนี่ยนะ เก็บค่าทุกตัวเอาไว้ list นะครับ แล้วเวลา display score นะครับ ฟังก์ชัน display score ผมก็จะเอาค่าตัวนี้ไปเก็บนะไปไปใส่ไว้เหมือนกันครับ ทีนี้เรามาลงมาดูที่ display score ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเราเอาค่า input สองตัวนี้เข้ามานะครับ correct answer correct answer กับ guessed นะครับ correct answer เนี่ยเป็นคะแนน guessed เนี่ยเป็นค่า a b c d นะครับที่ user input เข้ามา เมื่อได้อย่างนี้นะครับ เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บ อันดับแรกก็คือ ผมก็จะพิมพ์ค่าคำตอบที่ถูกต้องมาก่อนนะ จะได้ว่า print print answer อันนี้คือ print คำตอบที่ถูกต้อง print answer นะครับ แล้วก็ให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ print answer แล้วก็ comma n เท่ากับโค้ดไว้แบบนี้นะครับ print นะครับก็จะ for loop for loop i นะครับ in question for loop i in question นะครับ แล้วก็ให้ print ให้ print question dot get get ค่า i get ค่า i นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะพิมพ์เว้นบรรทัดนะครับพิมพ์เว้นบรรทัดพิมพ์ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ get question get i เนี่ยมันก็จะไปเอาค่า ค่าตัวเนี้ยค่า value ของ question นะครับ question เนี่ยค่า value ของ question ทั้งหมด มันก็จะรันมันก็จะพิมพ์ทั้งหมดออกมา a a b c a นะครับพิมพ์ทั้งหมดออกมา เสร็จแล้วถัดมาผมก็จะให้มันพิมพ์ค่าที่ user ใส่เข้ามา ค่าที่ user ใส่เข้ามานะครับ หรือว่าค่าค่าที่ user ถ่ายเข้ามานะค่าที่ user ถ่ายเข้ามา ก็จะให้มันไปวนวน loop ในใน guess เนี่ย print i ใน guess นะครับ ก็จะให้มันไป print ค่า i ค่า i ออกมาใน guess นะครับ ใน guess นี้ก็คือเป็นค่าค่า list ที่มันเก็บเก็บไว้นะครับ เป็นค่าที่ user เนี่ย input เข้าไปทั้งหมด เมื่อโชว์เมื่อโชว์สองอย่างนี้นะครับ เมื่อโชว์สองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะให้มัน ผมก็จะเอาค่า correct guess นะครับ correct guess ก็คือคะแนนทั้งหมดที่ user ใส่ได้นะคะแนน คะแนนทั้งหมดที่ user ได้มานะครับ ก็จะกำหนดค่าตัวแปร score score เท่ากับนะครับ correct answer เนี่ยนะครับ หารด้วย หารด้วยค่า len ก็คือความจำนวนข้อของ question นะจำนวนข้อของ question เนี่ยก็คือมีอยู่ สี่ ข้อ จากนั้นเอาไปคูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้ก็คือทำเป็นเปอร์เซ็นต์ทำเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกว่าให้มัน print บอกว่า your score is นะครับ your score is อ่าแล้วก็ตามด้วยค่าค่า score ค่า score นะครับ ซึ่งค่า score ตัวนี้เราจะ cast ให้มันเป็น string ก่อนนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็น string ด้านหลังก็ต้องเป็น string เหมือนกัน แล้วก็บวกด้วยนะครับ บวกด้วยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ บวกด้วยเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ถัดมานะครับก็จะลอง run ดูนะครับ สมมติว่าข้อแรกใส่ A ข้อสองใส่ B ข้อสาม C ข้อสี่ D เมื่อได้นะครับมันก็จะพิมพ์ออกมานะ answer answer เนี่ยก็คือคำตอบที่ถูกต้องเท่ากับ A B C A แต่ว่า user ทายเข้ามานะครับ B C D B นะครับ แล้วก็มันจะบอกว่า your score is ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ตรงนี้ผมก็จะให้มันพิมพ์ถัดมาก็จะพิมพ์บอกว่า result อ่านี่คือ result นะครับคำตอบ เอาใหม่นะครับ สมมติว่า A B C D โอเค ค่า result นะครับ ผลลัพธ์นะครับ นี่คำตอบที่ถูกต้อง A B C A คำตอบที่ทายมา A B C D your score is เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ถัดมาในส่วนของฟังก์ชันเริ่มเล่นใหม่ครับ ก็จะให้ user เนี่ยเป็นคน input ค่าเข้าไปว่าต้องการเล่น ต้องการเล่นใหม่อีกอีกรอบไหมนะครับ ต้องการเล่นรอบใหม่อีกรอบไหม ก็ ตัวนี้จะกำหนดตัวแปรนะครับ ชื่อว่าตัวแปร respawn เท่ากับ input ก็จะถาม user ว่า do you want to play again ไหมนะครับ you want to play again นะครับ ต้องการเล่นอีกครั้งหรือไม่นะครับ ก็ให้ใส่ yes or no นะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า respawn นะครับ respawn เนี่ย มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ yes ครับ ถ้า user เนี่ยตอบว่าใช่นะครับ ก็ให้ return return true นะครับ else นะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้าไม่ใช่นะให้ return false นะครับ อ่า ตรงนี้ respawn นะครับ respawn จะ จะทำให้มันเป็น dot upper นะครับ dot upper ก็คือทำให้มันเป็นตัวใหญ่นั่นเองนะ โอเค ทีนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างผมก็จะทำเป็น while loop ขึ้นมา while loop นะครับ while loop ที่เป็นตัว play again ตัวเนี้ยนะครับ while loop play again ตัวเนี้ยนะครับ while loop play again ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็น true มันถูกต้องนะครับ ก็จะให้ run new new game อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็น false นะ ถ้า user บอกว่าเป็น false เนี่ย ถ้า user ใส่เข้ามาเป็น no นะครับ เป็น false มันก็จะไม่ run แต่ถ้า user ใส่คำว่า yes เข้ามาเนี่ย มันจะเป็น true แล้วมันก็จะ run run ฟังก์ชัน new game อีกครั้งหนึ่ง โอเค นะครับ ลองมาทำดูนะครับ B A C D โอเคนะครับ your score is อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่า user ใส่ yes เข้าไป มันก็จะเริ่มเกมอีกครั้งหนึ่งอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าใส่ no นะครับ มันก็จะจบเกม โอเค โอเคนะครับ นี่ก็คือการสร้างสร้างเกม quit game นะครับ quit game